สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกนะคะ กับคำถามนะจากทางบ้านที่ถามกันมาว่า หนูอยากจะเป็นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจังเลยค่ะ แต่ว่า หนูพยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง หนูพยายามที่จะทำเหมือนคนอื่นๆ ที่เขาประสบความสำเร็จเหมือนที่ครูพี่อ้อยแนะนำนะคะ แต่ทีเนี้ยทำไมหนูยิ่งทำเหมือนคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จแล้วอะทำไมหนูไม่มีความสุขสักทีหนึ่งนะคะ ฟังให้ดีนะคะอ่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะมาติดตามแล้วก็ฟังครูอยู่เนาะนะฟังหลายๆคลิปแล้วก็บอกว่าเออให้เราแบบก๊อปปี้คนที่สำเร็จนะคะ นั่นน่ะถูกต้องค่ะก๊อปปี้คนสำเร็จแต่อย่าลืมนะคะว่าการก๊อปปี้คนสำเร็จเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายใต้อ่าเขาเรียกว่าอยู่ภายใต้การที่เราอะนะคะอยากจะ อยากจะเป็น อยากจะมีความสุขแล้วก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองด้วย คือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเหมือนเขาไปซะหมดทุกเรื่องอะค่ะ เข้าใจไหมคะคำว่า copy ความสำเร็จน่ะหมายถึงว่าเราดูว่าเขาทำแบบไหน เขาทำยังไง เขาใช้เวลามากแค่ไหน เขาทุ่มเทแค่ไหน ในการลงมือทำในแต่ละเนื้องาน มันไม่ใช่ว่าให้เราอะไปเป็นเหมือนเขาไปแต่งตัวเหมือนเขาไปยิ้มเหมือนเขาไปหัวเราะเหมือนเขานะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ให้เราไปดูไปแกะรอยว่านะในขณะที่เขากำลังลงมือทำเนี่ยนะอะอย่างวันหนึ่งเนี่ยเขาทำงานนะเขาทำวันละกี่ชั่วโมง แล้วในแต่ละวันที่เขาทำงานเนี่ยนะเขา เขามีการออกแบบเวลาบริหารเวลาของเขายังไงนะคะ หรือแม้กระทั่ง ไปแกะรอยดูว่าเวลาที่เขาเจอปัญหาเจออุปสรรค หรือว่าเจอเรื่องท้าทายเนี่ยเขาสามารถที่จะออกจากสถานการณ์นั้นยังไง ไปดูกระบวนการความคิดเขาค่ะนะคะเนี่ยที่ครูอยากให้ก๊อปปี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไปก๊อปปี้ว่าเออเขาไปกินเขาไปเที่ยวนะแบบนี้แล้วเราก็เออแล้วไปกินไปเที่ยวแบบนี้เหมือนเขานะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะนะมหาเศรษฐีเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะเขาจะไปใช้ชีวิตที่มีอิสระเสรีภาพใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยบางคนนะไปบางคนที่เราไปแกะรอยไปดูความสำเร็จเราก็ไปดูตอนที่เขาสบายนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สบายเหมือนเขาคือเรายังไม่ได้มีอิสรภาพทางการเงิน เรายังต้องวิ่งดิ้นรนหาเงินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาโฟกัสตรงจุดนี้ก่อนนะ โฟกัสในเรื่องของอ่าการสร้างอาชีพ การสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วเมื่อเรามีรายได้ที่เราน่าพอใจนะคะ หรือเรารู้สึกว่าเราเราเท่านี้เรารู้สึกมีความสุขแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มจะใช้ชีวิตนะที่เป็นอิสระได้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็ค่อยไปดูซิว่าเอ๊ะเขามีความสุขแบบไหน เขาใช้ชีวิตยังไงนะเขาไป ไปเที่ยวที่ไหนเขาปฏิบัติธรรมยังไงอะไรแบบนี้ค่ะนะคะไม่ใช่ไปดูว่าเออไปดูในวันที่เขาสำเร็จแต่ตัวเรายังไม่ได้สำเร็จถ้าไปก๊อปปี้แบบนี้นะแน่นอนว่าคุณจะกลายเป็นคนที่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกทุกข์เพราะว่าคือเราเราไม่มีปัจจัยเหมือนเขานะคะก็ฝากทุกคนไว้ตรงนี้นะคะจะก๊อปปี้จะลอกเลียนอะไรใครก็อย่าลืมต้องดูตัวเองด้วยดูสิ่งที่เรากำลังเป็นในตอนนี้ดูความเป็นจริงในตอนนี้ค่ะนะถ้าเราไม่มีเหมือนเขาไม่มีองค์ประกอบเหมือนเขาแต่ให้เราใช้ความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่มีความสุข นะคะดื่มด่ำแล้วก็ดื่มด่ำกับประสบการณ์นะที่คนสำเร็จเขาได้แล้วเราก็มีความรู้สึกที่มีความสุขกับการที่มองเห็นตัวเองมีชีวิตเหมือนเขาไม่จำเป็นต้องไปทำเหมือนเขาทั้งหมดก็ได้ค่ะแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเหมือนเขาเราแค่เห็นเขามีความสุขแค่เห็นเขาใช้ชีวิตแบบนั้นแค่เห็นเขาประสบความสำเร็จในแบบนั้นเราก็รู้สึกดีแล้วแล้วมันก็เป็นกำลังใจทำให้เราอะจะดำเนินชีวิตที่เป็นรูปแบบที่คล้ายๆกันกับเขานะคะก็สำหรับคลิปนี้ลองเอาไปปฏิบัติกันดูปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆค่ะชีวิตมันไม่จำเป็นจะต้องฟิกตายตัวนะคะแล้วก็ไม่มีผิดไม่มีถูกด้วยนะคะเราสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะขอให้เราโฟกัสที่ความรู้สึกที่ดีนะความรู้สึกที่มันเป็นธรรมชาติของตัวเรานะคะนะตรงนี้มันจะมันจะยืนยาวมันจะทำให้เราอะนะอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำจนถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จได้นะคะโอเคนะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะกับคำถามในรอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ